สวัสดีครับ เช้าที่ 22 อันนี้เป็นเวลา 6 โมงกว่าๆ นี่ครับ เอ้ย มาสูบสระกันแล้วนะครับผม ลุงเอาเครื่องสูบน้ำเตรียมแล้วผมไปยกขึ้นซาเล้งมา เดี๋ยวควายลงไปล่ามอีกให้น้าหนึ่งนะครับ น้านี่สูบน้ำลง สายใหญ่จักที่บกเปิดย้ำไหนนะครับ เราดูตอนสูบเสร็จครับ นี่นะครับผม ตอนนี้ก็บ่ายโมงตรงนะครับ บกแล้ว ยังไม่เห็นปลาสักตัวเลย แดดร้อนมากนะครับ จมยากเย็นนะ
โอ้ย อีตาตา
จับปลาได้เลยนะครับผม ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
อีตาเล่นขี้ตม ตาตาบ่หาปลาเลย ตาตาเล่นแต่ขี้ตม
เป็นจักวีละ 40 วีเนาะ ผมจะมาโชว์ปลาค่อใหญ่ตรงอยู่มือผมจักตัวแล้วครับตอนนี้ แล้วผมสิลุยเลยนะครับ นี่คือปลาดุกตอนหรือสิได้ปลาค่อใหญ่นะครับ มาเบิ่งกัน ผมเห็นแล้ว
โอ้ย ไอ้ปื้ม ตาบอดคักเนาะ
มาหน้าผม ตามที่เป้า
ว้าว สุดจัด
อย่าลืมถุงกูนะอย่าลืมถุงกูนะ
นี่นะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับ
มันฉีด
พูดแล้วจับเลยนะครับผม
เออกระจับแม่นอยู่หันละ เอานี่นะนี่ถุงก็ใส่ในถุง
เสีย
อยู่ในถุงอะไร
ไซส์นี้ประมาณ
โอ้ย
8 ขีดนะครับผม เอากลับมันแน่นๆเลยนะครับ ทำตัวใหญ่หลายก็จมเหงือกนะครับประจำมาอยู่ครับ นี่ครับ สวยมาก ปลาช่อนนา วู้ ไปกันต่อ วิธีพับ
ตาตายาย
กล้องหันมากล้องหันมา นี่นะผมไม่ได้เล่นตุ่มก็ยังตามย้ายนะผม ตามย้ายผมเล่นได้กี่ตุ่มนะผมจับปลา ดูนะครับความลึกของตุ่ม โอ้ เดินยากมาก
ไม่มีใครอยากลงเหรอ
ถ้าหนูลงฉันก็ลงด้วย
แกจะลงใช่ไหม ว้าว ว้าวปลากระเดิดกระเอาเด้อพี่น้อง แกทำไมไม่จับเลยเหรอปลากระเดิดเอง เฮ้ย
ได้แล้ว
หนึ่งตัวอิ่มทั้งหมู่บ้าน
พวกเราเอาเองนะ
ไอ้เปิ้ม
อุ้ยมือบัง
เดี๋ยวเดินไปถ่ายยายๆดีกว่า ยาย เป็นไงบ้างคะ เออ สัมภาษณ์คนอื่นต่อนะคะตาตาปลาเล็กเป็นจังไดบ้าง <laughs> เฮียตา นอนซะนอนอยู่นี่ซะ นอนเลยอาบน้ำเลย หมักผิวเลยเนี่ย เฮียตาหาได้จักโจนังเนี่ย โอ้ยนอนเล่นซื่อๆ ยาตานอนเล่นซื่อๆด้วยนี่ ฮอน
อยากลงอ่ะ
ยาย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  จ้า เย้ ยินคู่มา ยายคือเก่งถูกวะ ดูพี่น้อง เมืองคุณยาย คุณยายวัย50
เส้นนี้ไม่ได้50ยังไงได้7
ใกล้จะ70แล้วค่ะ คุณยายวัย60กว่า ไป50ว่าสัน นี่ ยังแจ๋วนะจ๊ะ60แล้วยังแจ๋ว
อยากลง
ฉันไม่อยากลงอ่ะ ไม่อยากลงอ่ะเจ็บท้อง
มันดิ้นออกหรือเปล่ามันก็ขาด
แกไม่อยากหนีเหรอยิน อยากแก่ป่ะ ลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้ ลงได้อันนี้ลงไปก่อนเลย ยายยิน มาน้องหมู เออลงมาเลย ลงมา ทำไมแกลงได้ แกไม่กลัวอะไรอยู่ใต้น้ำหรอ ไม่ เอาไว้ เพราะว่าเราต้องเก็บสวัสดีบ้านแล้ว แม่หวานสามารถเดินหาได้ทุกคนเลยนะคะ เก็บตรง อะไรยึดเก็บตรง เก็บตรงได้
ตาขึ้นไป ตาขึ้นตาขึ้นไป เอาคู่มันจับเอาน่ะ เอาปากคู่น่ะจับเอาน่ะ
ใจไม่เป็น
เลยมา ยังไงล่ะเขาให้กินมันมา
เธออยากลงอ่ะ อยากลงอ่ะ
น้ำสกปรก ลงดอก ลงแง่ขาเนี่ย
ยาย จอย มันเล่น เห็นนะ